สวัสดีครับ กลับมาพบกันกับพระธรรมนำชีวิตอีกครั้งครับ การเดินทางของเรากับการสำรวจพระธรรมโยชูวาได้สิ้นสุดลงแล้วนะครับ เรากำลังเริ่มต้นเดินทางไปด้วยกันกับพระธรรมผู้วินิจฉัยครับ ก่อนที่เราจะเริ่มผมอยากกำลังใจพวกเราทุกคนที่จะใช้เวลาอ่านพระธรรมเล่มนี้ไปด้วยกันนะครับ หรือถ้าหาเวลายากนะครับค่อยพวกเราเปิดเสียงฟังได้นะครับ ในฉบับ ที เอ็น ซี วี นะครับ เป็นสิ่งที่พระเจ้าได้ใช้ทีมงานผมร่วมผลิตขึ้นมาครับ เพื่อจะเห็นภาพและเข้าใจตรงกัน วันนี้นะครับจะไปด้วยกันถึงสองบทเลยนะครับ แต่ก่อนที่เราจะเข้าไปถึงเนื้อหา ผมอยากให้พื้นฐานความเข้าใจถึงพระธรรมผู้วินิจฉัยก่อนนะครับ ในภาษาเดิมของพระธรรมเล่มนี้มาจากสองคำที่นำมารวมกัน อาจจะสำเนียงไม่ค่อยได้นะครับ คำแรกคือ ชาเฟต แปลว่าตัดสินหรือพิพากษาครับ ส่วนคำที่สองนะครับมันจะคำว่า โชเฟต ซึ่งแปลว่าผู้วินิจฉัย ในบริบทของพระธรรมเล่มนี้ ผู้วินิจฉัยไม่ได้ทำหน้าที่เพียงแค่พิพากษา แต่ยังมีหน้าที่เป็นผู้นำและช่วยเหลือชาวอิสราเอลเมื่อต้องเผชิญความทุกข์ยากลำบากหรือการกดขี่จากชาติต่างๆนะครับ ถ้อยคำของพระเจ้าในสองบทแรก นำให้เราเห็นถึงการคาบเกี่ยวระหว่างพระธรรมโยชูวา คือยังพูดถึงการเสียชีวิตของโยชูวาอยู่นะครับ เมื่อโยชูวาเสียชีวิตแล้ว พวกเขาต้องลุกขึ้นมายึดครองดินแดนกันด้วยตัวเอง เราจะพบว่าบางครอบครัวเชื่อฟังทำตามถ้อยคำของพระเจ้า บางครอบครัวก็ไม่ทำตามนะครับ และนี่เองเป็นสิ่งที่ทำให้คนอิสราเอลก้าวไปถึงความตกต่ำ ในช่วงบทแรกนะครับ ข้อหนึ่งถึงข้อแปด พวกเขารบชนะ แต่ในข้อสิบเก้าครับ บันทึกนี้เริ่มชี้ให้เห็นว่าพวกเขาเริ่มแพ้ เพราะศัตรูมีรถรบเหล็ก แล้วก็มีหลายเผ่าที่ล้มเหลว ไม่สามารถขับไล่ผู้คนออกไปได้หมด เป็นคำถามที่สำคัญนะครับว่าทำไมพระเจ้าอนุญาตให้เหลือคนคานาอันบางกลุ่มไว้ในดินแดนนั้น ถ้าพวกเรากลับไปอ่านและสังเกตให้ดีนะครับ พระเจ้าบันทึกเหตุผลไว้ว่า คนอิสราเอลนำคนคานาอันมาเป็นทาสเพื่อใช้แรงงานครับ ผมว่านี่คือจุดเริ่มต้นที่เขาละเลยคำสั่งของพระเจ้านะครับ ผมตั้งข้อสังเกตว่าในส่วนคนคานาอันที่เหลืออยู่ พระเจ้าเหลือไว้เพื่อทดสอบดูว่าคนอิสราเอลจะเลือกอะไรระหว่างพระเจ้ากับตัวเองครับ เราจะพบในบทที่สองว่าพอไปถึงคนรุ่นที่สามที่ออกมาจากอียิปต์พวกเขาละทิ้งพระเจ้า แต่พระเจ้าก็มีพระทัยเมตตาสงสารพวกเขานะครับ พระเจ้าตั้งผู้วินิจฉัยหรือคนของพระเจ้ามาช่วยพวกเขานำพวกเขา แต่คนอิสราเอลก็ละเลยพระเจ้าทอดทิ้งพระองค์หันไปติดตามพระอื่น ก็คือพระของคนพื้นเมืองที่พระเจ้าสั่งให้ทำลายให้หมดตั้งแต่โมเสสจนมาถึงโยชูวานะครับ พระธรรมผู้วินิจฉัยบทที่สองข้อยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ดังนั้นเราจะไม่ขับไล่บรรดาประชาชาติ ซึ่งโยชูวาทิ้งไว้เมื่อเขาสิ้นชีวิตนั้นไปจากพวกเขาอีกต่อไป เพื่อเราจะใช้ประชาชาติเหล่านั้นทดสอบอิสราเอลว่าเขาจะรักษาพระมาลาคาของพระยาเวห์และดำเนินตามอย่างบรรพบุรุษของเขาหรือไม่ พี่น้องครับขอให้บทเรียนจากพระธรรมผู้วินิจฉัยนี้จะเป็นบทเรียนของเราที่เราจะไม่ละเลยละเมิดหรือละสายตาของเราไปจากพระเจ้า เพราะพระทัยของพระองค์มีเมตตาและสงสารเราอยู่เสมอครับ บางเรื่องที่เกิดขึ้นในชีวิตนั้นเป็นบททดสอบเราว่าเราจะรักษาความรักที่เรามีต่อพระเจ้าไหม เราจะเลือกรักษาชีวิตของเราให้อยู่ในการเชื่อฟังพระเจ้าหรือเปล่า พี่น้องครับพระพรที่ส่งต่อมาจากรุ่นพ่อรุ่นแม่นั้นเรายังคงรักษามาด้วยการรักพระเจ้า และเชื่อฟังพระองค์อย่างสุดใจหรือเปล่า สุดท้ายนะครับพี่น้องอย่าลืมกลับไปอ่านหรือไปฟังเสียงของสองบทแรกนี้ด้วยนะครับ ให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่สูงสุด พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้มีพระทัยเมตตา และความรักของพระองค์ความเมตตาของพระองค์มาถึงเรา วันนี้เราขอบพระคุณพระองค์ที่ผ่านทางพระคริสต์เราได้กลับมาเป็นลูกของพระองค์กลับมาเป็นคนของพระองค์ขอพระเจ้าเมตตาเราจะมีใจแน่วแน่ที่จะไม่ละเลยพระองค์ เราจะจับจ้องสายตาของเราไปที่พระองค์เราจะติดตามความต้องการของพระองค์เสมอแม้ว่าบางครั้งตัวเราจะหวั่นไหวกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นรอบตัว แต่ขอพระเจ้าเมตตาที่จะประทานความเชื่อและความไว้วางใจให้กับเรา จะจะรู้ว่าพระองค์ทรงปกป้องและคอยดูแลเราเสมอพระเจ้าค่ะขอบพระคุณพระองค์สำหรับทุกอย่างในชีวิตของเราอธิษฐานทูลขอพระองค์และขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พี่น้องครับนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับกับพระธรรมนำชีวิตโดยผมวุฒิ วงศ์สรรเสริญครับ